สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูก้อยและคุณครูเชอรี่ ในหน่วยกลางวันกลางคืน เรื่องความหมายของกลางวันกลางคืนนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่ง เรื่องกลางวันกลางคืน มาให้เด็กๆทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อากาศตอนเช้านี้สดชื่นแจ่มใสจังเลยนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นในเวลากลางวัน และหายไปในเวลากลางคืน ทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเรียกว่าทิศตะวันออก ทิศที่ดวงอาทิตย์ตกเรียกว่าทิศตะวันตก กุ้งกิ่งจำได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยสอนไว้ วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่ง จะชวนทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเวลากลางวันที่มีพระอาทิตย์ และเวลากลางคืนที่มีพระจันทร์ ในนิทานเรื่อง กลางวันกลางคืน จากชุดหนูน้อยหัดอ่าน ตอนนี้พร้อมจะไปดูนิทานน่ารักน่ารักเรื่องนี้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ ไปกันเลย
กลางวันกลางคืน พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูซีเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป
นอกจากกลางวัน กลางคืนแบบที่เรารู้จักแล้ว ยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนของทวีปยุโรปและบริเวณใกล้เคียงค่ะ ที่ถึงแม้จะดึกดื่นแค่ไหน ก็ยังมองเห็นพระอาทิตย์อยู่เลยค่ะ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า พระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ สัปดาห์หน้า กุ้งกิ่งมีนิทานที่เพื่อนๆหลายคนขอเข้ามามากมาย เป็นนิทานเล่มโปรดของใครหลายคน ติดตามกันให้ดี ว่ากุ้งกิ่งมีนิทานเรื่องอะไรมาฝาก มาเป็นเพื่อนกันกด subscribe ติดตามช่องกุ้งกิ่ง Happy World ด้วยนะคะ อยากคุยกับกุ้งกิ่งต่อ แชทมาได้ที่ Facebook กุ้งกิ่งเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้กุ้งกิ่งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
กลางวันมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจน และกลางคืนมีแสงเพียงเล็กน้อยจากดวงจันทร์และดวงดาวทำให้รอบตัวเรามีแต่ความมืด เราต้องอาศัยแสงจากเทียนไขไฟฟ้าจึงทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เด็กๆคะและเด็กๆคิดว่าเวลากลางวันเราได้แสงจากอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ดวงอาทิตย์ค่ะ และเวลากลางคืนเด็กๆคิดว่าเราได้แสงจากอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
วันนี้คุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ S U N
Sun.
แปลว่า ดวงอาทิตย์ M O O N
Moon.
แปลว่า ดวงจันทร์ค่ะ
พบกันในช่วงวันละคิดค่ะ
นิทานเรื่อง นกในกรงกับค้างคาว นกตัวหนึ่งมักจะชอบส่งเสียงร้องเพลงอยู่ในกรงริมหน้าต่างเป็นประจำ และมันจะร้องเพลงเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น คืนหนึ่งค้างคาวบินมาห้อยหัวอยู่ข้างๆกรงของมัน แล้วถามว่า ทำไมเจ้าถึงส่งเสียงร้องเฉพาะตอนกลางคืนล่ะ เจ้านกตอบว่า เพราะเมื่อก่อนข้าร้องเพลงแต่ตอนกลางวัน จึงทำให้พวกมนุษย์จับได้ จากนั้นมาข้าก็ไม่คิดที่จะส่งเสียงในตอนกลางวันอีกเลย เจ้าค้างคาวได้ยินเช่นนั้นจึงตอบว่า ตอนนี้เจ้าจะร้องเพลงเวลาไหนก็คงมีค่าเท่ากัน เพราะถึงอย่างไรเจ้าก็ต้องอยู่ในกรงอยู่ดี หากเจ้าคิดได้ตั้งแต่แรก เจ้าก็คงไม่ต้องมาอยู่ในกรงแบบนี้หรอก
วันละคิดวันนี้เสนอคำว่า การป้องกันก่อนเกิดปัญหา ย่อมดีกว่ามาคิดแก้ปัญหาได้เมื่อสายไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของกลางวันกลางคืนกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้นะคะคุณครูเชอรี่ ให้เด็กๆทุกคนได้ระบายสี เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอน อุปกรณ์ และวิธีการทำกันได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ 1. หนังสือชุดธรรมชาติรอบตัว 2. สีไม้ 3. กบเหลาดินสอ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือชุดธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 13 นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประของดวงอาทิตย์ก่อนนะคะ คุณครูจะใช้สีเหลืองในการลากเส้นนะคะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆระบายสีค่ะ ให้เด็กๆวาดโครงสร้างของต้นไม้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เด็กๆระบายสีออกนอกเส้นนะคะ เมื่อลงสีเด็กๆต้องระวังไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ ระบายไปเรื่อยๆ ช้าๆนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ก่อนที่คุณครูจะระบาย คุณครูจะร่างโครงสร้างก่อนนะคะ เด็กๆสามารถระบายสีตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ มาเริ่มขั้นตอนการลงผมกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆลงผมเสร็จแล้วนะคะ มาต่อกันที่ชุดเลยค่ะ เด็กๆสามารถระบายสีชุดตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายชุดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาระบายพื้นดินกันค่ะ เด็กๆสามารถระบายสีตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายพื้นดินเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาระบายบนท้องฟ้าเลยค่ะ ระบายให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผลงาน
เด็กๆทุกคนอย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ ส่งได้2ช่องทางเช่นเคยนะคะ ทางไลน์ห้องเรียนและ Facebook ห้องเรียนนะคะ อย่าลืมส่งกันมาเยอะๆนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ